ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแกงจืดฟองเต้าหู้ใส่วุ้นเส้นนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะก็ใส่ หมูสับนะคะ ทีนี้เราก็จะมาใส่ ผงปรุงรสหมูนะคะ ใส่สักครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำปลาค่ะ เหยาะน้ำตาลทรายสักนิดนึงนะคะ ช้อนฟองที่ขึ้นมาออก ลูกชิ้นเห็ดหอมนะคะ เป็นอาหารที่ทำง่ายนะคะทำรับประทานกันเอง สะอาดดี มีประโยชน์ค่ะ ทีนี้เราก็มาใส่เห็ดหูหนูนะคะ เห็ดหูหนูก็เราซื้ออย่างแห้งๆมาแล้วก็แช่น้ำค่ะ แช่น้ำให้มันพองขึ้นมาแล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็ตรงขั้วมันจะอาจจะมีติดทรายนิดนึงเราก็ต้อง เอาออกนะคะ แล้วก็ล้างหลายๆน้ำค่ะ ล้างแค่ 2-3 น้ำค่ะ นี่ค่ะบางครั้งตรงขั้วตรงนี้นะคะ มันอาจจะมีทรายเกาะอยู่นิดนึง แล้วก็เอากรรไกรตัดทิ้งนะคะ ฟองเต้าหู้แล้วก็ซื้ออย่างแห้งๆมาแล้วก็แช่ค่ะ แช่แล้วพอมันนิ่มแล้วเราก็มาตัดให้มันเป็นชิ้นพอคำนะคะ ใส่ฟองเต้าหู้ค่ะ เป็นอาหารที่ทำง่ายค่ะ เสียเวลานิดเดียวเอง นี่ค่ะฟองเต้าหู้นะคะ วุ้นเส้นค่ะ ทำเองก็ ชอบรสชาติแบบไหนเราก็เติมได้ค่ะ อย่างนี้มันก็ เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมา ใส่ ต้นหอมผักชีนะคะ ก็ปิดนะ ปิดไฟแล้วก็มาใส่ตั้งไฉ่ค่ะ ใส่พริกไทยป่นนะคะ โรยด้วยพริกไทยค่ะ เป็นอันเสร็จนะคะ เป็นอาหารที่ทำง่ายน่ารับประทานนะคะ รสชาติดีค่ะ เราอยากชอบอะไรเราก็ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นหมูอะไรก็ใส่ได้นะคะ ถ้าชอบนะคะ นี่ค่ะทำง่ายๆเลยค่ะ เสียเวลาไม่มากนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ แล้วโอกาสหน้าเราพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ